แก่ตัดออก
เป็นหยังครับคือตัดออก
แก่
โอ้ มันต้องเอาตัวอ่อนๆ บ่ครับในการไปย่าง
อ่อน
โอ้ ตัวใดแก่นี่ตัดออกบ่ครับ
ตัดออก
เอาตัวงามๆ อ่อนๆ นี่แหละมันเถอะ
เอาตัวงาม
งามๆ อ่อนๆ ไปย่าง มันจั่งแซ่บบ่ครับคุณยาย
บางคนเขาก็เอาห่อเลย ยายบ่เอา
ว่ายายเฮ็ดมีคุณภาพเนาะยายเนาะ
คุณภาพ เขามาซื้อมันแซ่บ เขาก็มาซื้อเอาอีก
เออ แม่นครับ มันแซ่บก็มาซื้ออีกเนาะครับเนาะ
จังซี่ จังซี่ ไผสิซื้อ
เออ ต้องเอาอ่อนๆ เนาะ
อ่อนๆ แบบ
นี่นะครับ เพิ่นขายรังผึ้งนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นขายผึ้งหมก อยู่ตลาดช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องครับ อยู่ติดกับตลาดช่องเม็กนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ
งามก็ล้างออก
ให้มันงามๆ อ่ะ หลังจากที่คุณยายเพิ่นตัดแล้วนี่บ่ครับ คุณยายเอามาห่อจั่งซี้บ่ครับบาดนี้ เอามาห่อ ห่อแบบนี้ ตัวนี้นึ่งเอาบ่ครับเนี่ย
ย่างคือกัน
โอ้ ย่าง แต่ว่าเอาวางไว้หั่นก่อนบ่ครับ ตัวนี้คือเอามาย่างเรียบร้อยบ่ครับเนี่ย
สุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วพร้อมกินบ่ครับเนี่ย
จ้า พร้อมกิน
โอ้ เป็นตาแซ่บนะครับ พี่น้องครับ พร้อมกินเลยนะครับ พี่น้องนี่ อันนี้นี่พร้อมกินเลยนะครับ คุณยายเพิ่นว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ สุกเรียบร้อยพร้อมกินเลยครับ นี่คือผึ้งนะครับ พี่น้องครับ หมกรังผึ้งนะครับ ขายอยู่ตลาดช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้ใดอยากมาลองเบิ่งก็มาลองเด้อครับ พี่น้องครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ